สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเรียนหมากล้อมกันนะครับ ซึ่งหมากล้อมเนี่ยก็คือมีต้นกำเนิดมาจากจีนนะครับ แล้วก็หลายๆคนตอนนี้เนี่ยอาจจะอยากเล่นเพราะว่าหลังจากได้ดูซีรีส์เกาหลีแล้วนะครับ ก็อาจจะอยากรู้มันเล่นยังไง เห็นแบบตัวร้ายๆ หรือว่าบางทีพระเอกก็มีเล่นบ้างนะครับอ่ะที่เราจะมาสอนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะให้ให้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือมีหมากสีดำและหมากสีขาวนะครับ ซึ่ง เอ่อ ในเกมหมากของหมากล้อมเนี่ยครับก็คือสีดำอ่ะจะเป็นฝ่ายลงก่อนเสมอนะครับ อ๋อแล้วก็ หมากล้อมเนี่ยเราเราจะไม่วางตรง จุดที่มันเป็นช่องๆเหมือนหมากฮอสนะครับ อย่างหมากฮอสเนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นประมาณนี้หมากฮอสอ่า หรือว่าเราอาจจะ มีบางเกมวางอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าเกมของเราเนี่ยหมากล้อมเนี่ยจะวางตรงจุดตัดครับ ก็คือจุดตัดแบบนี้นะครับ ก็คือขวาแบบนี้กับตรงลงมาแบบนี้นะครับ วางลงไปตรงกลางแบบนี้นะครับอ่า ซึ่งหมากล้อมเนี่ยมันไม่ได้มีกำหนดนะครับ ว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงไหน แต่มันอาจจะมีทฤษฎีหลังจากนี้นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราสามารถลงไหนก็ได้เลยบนกระดาษ เราสามารถลงตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้บนกระดาษเลย แล้วแต่เราจะชอบ แต่ว่า เมื่อไหร่ที่เราวางหมากลงไปแล้วเนี่ย สมมติเราวางหมากลงไปแล้ว ตรงนี้นะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ลงมาเหมือนกัน เราเนี่ยจะไม่สามารถเลื่อนหมากของเราได้แล้ว คือเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจแล้วอะเราไม่สามารถ เอามันกลับมาได้แล้ว อย่างสมมติเรา ลงไปแล้วเราจะขอเลื่อนตรงนี้ก็ไม่ได้แล้ว ก็คือเราลงเมื่อไหร่ก็คือตัดสินใจไปแล้ว เหมือนในชีวิตจริงเลยครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ อ่า แต่ทีนี้กฎต่อมานะครับ ก็คือ ใน การเล่นหมากล้อมเนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกว่าลมหายใจครับ ลมหายใจเนี่ยก็เหมือนคนเราก็คือคนเราเนี่ยก็มีลมหายใจเหมือนกันถูกไหมครับ ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ เม็ดของหมากล้อมเนี่ยก็เหมือนกัน ซึ่งหนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ลมหายใจครับ สี่ลมหายใจเนี่ยจะมีตรงไหนบ้างนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการไปผมว่า มันจะมี ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกและตะวันตกถูกไหมครับ ก็คืออย่างสมมติของผมเนี่ยมองจากด้านนี้ถูกไหมครับ ก็คืออันนี้จะเป็นทิศเหนือ ส่วนนี้จะเป็นทิศใต้ แล้วก็อันนี้ตะวันออก แล้วก็ตะวันตกถูกไหมครับ ซึ่งลมหายใจเนี่ยมันจะมีตามสี่ทิศสี่ทิศนี้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ด้านข้างๆตรงเนี้ยครับ ไอ้ตรงเนี้ย พวกตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็คือจะไม่จะไม่นับ หนึ่งเม็ดที่จะมีแค่สี่ลมหายใจเท่านั้น ก็คือ ลมที่มันพุ่งออกมาตรงๆเท่านั้นครับ ก็คือสี่ทิศนั้นเท่านั้น ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ ก็คือเรื่องลมหายใจ อารมณ์หายใจเนี่ยก็คือหลังจากลมหายใจมันหมดแล้วนะครับ ก็คืออย่างตอนนี้เรารู้ว่าสีดำเม็ดนี้มีสี่ลมหายใจถูกไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดสีขาวปิดเนี่ย ปิดครบสี่เม็ดอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าสีดำเม็ดนี้ลมหายใจหมดครับ เพราะพอมันหมดปุ๊บเนี่ยก็คือเราสามารถหยิบออกมาได้เลย เราก็จะเก็บสามารถมาเป็นเฉลยเราได้ อย่างบางทีเราอาจจะเห็นในหนังว่า พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บสีขาวเดินปุ๊บกิน แล้วเขาหยิบออกมาวางบนฝาอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเขากินได้ลมหายใจสีดำหมดประมาณนี้นะครับ ครับ แต่ว่าอันนี้จะมีโจทย์ให้ให้ทำนิดนึงก็คืออย่างเม็ดนึงเนี่ยมันมีหนึ่งสองสามสี่ลมหายใจถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสองเม็ดเนี่ย มันจะมีกี่ลมหายใจ เพื่อนๆลองตอบคำถามลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะลองมาเฉลยดูครับ